สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง YouTube อุ้มสตอรี่แปดเก้าแปดเก้า วันนี้นะคะ ถึงคิวดูดวงของชาวราศีกุมนะคะ วันที่หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน ดวงความรักทั่วๆไปของชาวราศีกุมนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อุ้มได้เลือกไพ่เขาไว้แล้วนะคะ เนี่ยก็คือเป็นไพ่ของชาวราศีกุมนะคะ โดยการสุ่มกับตัวอุ้มเอง ใครสนใจที่จะดูดวงนะคะ ส่วนตัว เอ เอ็ม แปดเก้าแปดเก้า ใครที่ต้องการที่จะเรียนดูดวงนะคะ อยากดูดวงการอ่านไพ่ในเรื่องของความรักก็อย่าลืมแอดไลน์นะคะ เอ เอ็ม แปดเก้าแปดเก้า อย่าลืมนะคะ ดูดวงเนี่ยเป็น guideline กับความรักเท่านั้น อาจจะไม่ตรงกับทุกคนและอาจจะมีการสลับฝั่ง ขอให้คุณสลับฝั่งเอาเองนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากติดตามเป็นกำลังใจและกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะแจ้งเตือนในครั้งต่อไปด้วยนะคะ ความรักชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างคะอืม ความรักนะคะ ชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้าง อืม มีไม่มีความสุขนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ ดูแล้วนะ อาจจะมีเรื่องของปัญหาความรักบ้างนะคะ ชาวราศีกุม นะคะ นอนไม่หลับคิดมากคิดเยอะนะคะ อืม เป็นยังไงเอ่ย เป็นยังไง เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ อ่ะ มานะคะ สถานะตัวตนและความคิดความรู้สึกนะคะ ของชาวราศีกุมนะตอนนี้คือคุณนะไม่มีความสุขเลย คือคุณเฝ้านอนอธิษฐานและร้องขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือภาวนาอาจจะอยากให้ใครบางคนนะคะกลับมา หรือภาวนาอยากให้ตัวเองอ่ะมีความสุขกับความรักครั้งนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าเอ่อมันเหมือนกับว่าณตอนนี้ความของคุณน่ะที่คุณเคยคบเคยดิวหรือกำลังเป็นอยู่นะตอนนี้มันล้มมันล้มความรักมันมีอุปสรรคนะคะ ความรักมันหาทางออกไม่เจอนะคะ จะบอกว่าเป็นวิบากกรรมเรื่องของความรักคู่ที่คุณเจอเนี่ยเป็นคู่ที่เป็นวิบากกรรมที่เคยผูกพันกันมาแต่อดีตนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณเจอแล้วคุณก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาอะไรได้ คุณอาจจะมีความเจ็บปวด เจ็บช้ำเกี่ยวกับเรื่องของความรักครั้งนี้นอนไม่หลับนะคะ เป็นความรักที่ต้องต่อสู้ ต่อสู้นั่นคือหมายความว่ามีความขัดแย้งอยู่ใกล้กันแล้วมักจะทะเลาะกันเสมอ การที่เราอ่ะเป็นศัตรูกับคนที่เรารักนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ที่อยู่ใกล้กันจะไม่ได้มีการพูดดี อาจจะมีการคิดเยอะคิดมากคิดถึงคะนึงหานะคะ แต่ว่า พออยู่ใกล้กันปุ๊บเนี่ยก็ไม่เคยได้รับสิ่งดีๆตอบกลับมาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าดวงเนี่ยมันเป็นการต่อสู้ก็คือต้องใช้พลังงานในการสู้รบตบมือ เมื่อไหร่ที่ดวงความรักอ่ะมันเป็นศัตรูกันอ่ะมันจะโอกาสที่มันจะหวานแหววมันคงจะไม่ได้นะเพราะว่าคำว่าศัตรูการที่เห็นคนรักเป็นศัตรูก็มักจะทะเลาะกันณตอนนี้นะคะคุณอ่ะไม่สามารถที่จะเลือกถูกนะคะว่าจะเอายังไงดีจะเดินหน้าต่อหรือว่าจะถอยหลังดีนะคะความรักที่ผ่านมานะคะคุณนะคะเป็นคนที่แก้ไขปัญหาทุกๆอย่างคุณแก้ไขปัญหาพยายามที่จะ balance พยายามที่จะควบคุม control นะคะต่อสู้อยู่เพียงคนเดียวเพื่อที่จะให้ความรักครั้งนี้มันไปรอดไปแบบตลอดรอดฝั่ง นะคะมีการไปง้อขอคืนดีกับคนรักเก่าพยายามสู้แต่คุณก็รู้สึกเหมือนเจ็บปวดหัวใจทุกครั้งนะคะความรักครั้งนี้เนี่ยมันยังหาทางออกไม่เจอคนวิตกกังวลและรู้สึกเหมือนกับว่ามันเป็นความรักที่เหมือนเป็นความรักที่ปิดบังซ่อนเร้น เอ๊ะหรือว่าความรักครั้งนี้มันเป็นอะไรที่มันไม่เปิดเผยหรือเปล่ามันเป็นความรักแบบลับๆอยู่ในมุมมืดของเราสองคนหรือเปล่านะคะดูเหมือนเขาไม่ไม่ใส่ใจเรื่องของความรักเหมือนเหมือนกับว่าความรักครั้งนี้มันไม่ได้มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงนะคะมีการต่อสู้นะคะเป็นการที่ไม่ได้พูดได้คุยไม่ได้มีการ take care ดูแลถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้มันจะมีแต่ทำไมความรักครั้งนี้มันดูไม่มีความสุขดูคุณทุกข์ใจหนักใจอุปสรรคปัญหามันเยอะจังเลยมันมีหลายคู่นะคะที่ความรักมีอุปสรรคเยอะแต่ก็ยังคงอยากจะคีปความรักนั้นไว้อยู่นะคะคุณอาจจะกำลังดิวอยู่กับคนที่ มีความมั่นคงนะคะทางฐานะมีความมั่นคงทางชีวิตแล้วก็มีความมั่นคงเป็นคนที่เก่งประสบการณ์ผ่านประสบการณ์เรื่องของความรักมาเยอะคุณค่อนข้างมีความต่างในเรื่องของอายุเขาอาจจะแก่กว่าคุณมากหรือว่าอาจจะอายุน้อยกว่าคุณมากหรือมีความมีประสบการณ์มากมีความเก่งมากๆนะคะแต่ทีนี้เนี่ย ในความรักของคุณน่ะมันมีอุปสรรคแน่ๆสองดาบ หนึ่งดาบสามดาบ เก้าดาบและแปดดาบความรักครั้งนี้มีเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องก็คืออาจจะเป็นอุปสรรคเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของการเงินและคนที่อายุมากกว่านะคะมาเป็นอุปสรรคแล้วก็มีเรื่องของเด็กน้อยเช่นมีความลุ่มหลงมีการใช้นิสัยแบบเด็กๆที่เอาแต่ใจตัวเองการเห็นประโยชน์การเห็นแก่ตัวนะคะการดื้อการควบคุม control ไม่ได้นะคะการลุ่มหลงอบายมุขหรือการเห็นผิดเป็นชอบการลุ่มหลงคนที่อายุน้อยกว่าแบบลืมหูลืมตาไม่ขึ้นเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ต้องระวังแล้วก็ทำให้มันเหมือนกับว่าตัวคุณเองอ่ะไม่สามารถเอาตัวออกจากตรงจุดจุดนั้นได้นะคะคุณพยายามต่อสู้แล้วก็แบกรับภาระความรักความรู้สึกเอาไว้เพียงคนเดียวนะคะมันเลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่าถ้าหากว่าคุณจะอยู่คนเดียวอ่ะคุณก็คงจะอยู่ได้และแถมมีเงินอาจจะอยู่แบบสบายใจอะไรก็ได้แต่ทีเนี้ยคุณตัดเขาไม่ได้นะคะด้วยโชคชะตาอะไรก็แล้วแต่คุณตัดไม่ได้เพราะว่าคุณลุ่มหลงมัวเมาในเรื่องของอาจจะเป็นราคะ ความเซ็กความผูกพันพันธนาการในเรื่องของ สิบแปด บวก ห่วงหาอาทรอยากอยู่ใกล้ อยากอยู่ใกล้ชิดกัน คือไม่สามารถเลิกจากกันได้นะคะ นั่นนะเป็น The Devil เป็นคู่คู่ของเวรของกรรม ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันเลยทำให้คุณน่ะไม่มีความสุขเกี่ยวเรื่องของความรักครั้งนี้ อุปสรรคมันมากมายเหลือเกินนะคะ คือคุณมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือคุณคิดว่ามีบางอย่างที่คุณอาจจะไม่ได้บอกซึ่งกันและกัน คุณลองไปสดับฟังเอาเองนะว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เออ ปัญหาความรักครั้งนี้นะคะ มันเป็นอุปสรรคปัญหาที่มากจริงๆ ดาบคือการเป็นศัตรู การทำร้ายกัน การใช้คำพูดทำร้ายกันนะคะ การปิดกั้น คือพยายามที่จะเอาชนะกันฟาดฟันกันด้วยคำพูดแรงๆ ความแข็งๆนะคะ หรือว่าฟาดฟันโดยการที่เอาคนอื่นเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ฟาดฟันโดยการที่ทำเหมือนกับว่าฉันมีใครคนนั้นคนนี้ก็เลยทำให้อีกฝั่งนึงเนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่าเจ็บช้ำน้ำใจนะคะ แล้วก็นอนไม่หลับเครียดเหมือนโดนทำร้าย คือไม่มีความสุขความรักครั้งนี้ดูแล้วไม่มีความสุข แต่ว่าอ่าไพ่ The Wheel of Fortune บ่งบอกว่าโชคชะตากำลังจะเปลี่ยนไปอีกทิศทางหนึ่งนะคะ แสดงว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมีอะไรบ้างคะ คือในอนาคตข้างหน้าเนี่ยค่ะ มันจะมีการ เอ่อ เขาเรียกว่าเว้นระยะห่างเรื่องของความรัก หรือ อ่า ความรักที่มันมีการห่างไปหรือว่าเว้นระยะห่างจากกันเนี่ย จะมีโอกาสได้ส่งข้อความหรือผ่านโซเชียลไม่มีการติดต่อมา อาจจะมีการพูดคุยนะคะ เคลียร์เจรจาเรื่องของเงินทอง หรือว่าอาจจะได้รับเงินทองอะไรบางอย่างบางก้อนจากมรดกนะคะ หรือการเซ็นเอกสาร หรือว่าอาจจะไปกู้หนี้ยืมสินอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวเรื่องของเงินทอง ซึ่งจะนำมาเรื่องของเงินทองนะคะเนี่ยค่ะคือสิ่งที่ได้ตอบแทนจากชาวราศีกุมนะคะ ถึงแม้ว่าความรักมันจะไม่ประสบผลสำเร็จอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณน่ะได้เดินห่างออกจากความรักครั้งนี้ค่ะ คุณจะร่ำรวย คุณจะมีเงินทอง คุณจะได้ซื้อขายหรือว่าได้รับมรดกนะคะ เกี่ยวเรื่องของที่ดินหรือว่าเป็นในหน้าคาที่ คุณจะได้ข่าวดีเร็วๆนี้ในเรื่องของโชคลาภอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเงินแล้วนะคะ เรื่องของความรักอาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้จะตามมา ขอให้ชาวราศีกุมนะคะ มีความสุขเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ อ่า ใครที่ต้องการที่จะดูดวงส่วนตัว อุ้มมาถนัดเกี่ยวเรื่องของดวงตัวเลขนะคะ วันเดือนปีเกิดมากๆ แล้วก็มีความแม่นยำ มีความชัดเจนนะคะ มากกว่าการดูไพ่หลายเท่าเลยนะคะ ไพ่ก็คือไพ่ก็จะบ่งบอกถึง ความรู้สึกสถานะนะคะณตอนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะแล้วก็กำลังจะเกิดอะไรขึ้นแต่ถ้าต้องการที่จะดูดวงแบบแม่นๆก็ขอให้เป็นวันเดือนปีเกิดแล้วก็ดูไพ่เนี่ยเป็นการประกบไปมันจะค่อนข้างที่จะตรงกันแล้วก็ใกล้เคียงกันวันนี้นะคะอุ้มนะคะ YouTube อุ้มสตอรี่แปดเก้าแปดเก้าต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับความรักตลอดไปสวัสดีค่ะบ๊ายบาย